วู้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์สำหรับมือใหม่หน่อยนั่นเอง เป็นแนวทางการลงดันเก็บของอัพอาวุธกับอัพพรสวรรค์ตัวละครนะครับ ก็หลังจากผมทำคลิป การลงดัน Artifact เนี่ยออกไปแล้วเนี่ย ก็มีคนถามมาว่าทำคลิปลงดันเพิ่มได้ไหม ผมก็บอกว่าอ้าวทำไปแล้วนี่ครับ อ๋อมาถึงดันอาวุธอะอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าใครอยากได้แนวทางการลงดัน Artifact นะครับไปย้อนดูได้นะครับ มี 2 คลิปเลยนะ มีคลิปที่เก่าหน่อย จะเป็นแบบทีมที่ผมมีสมัยนั้นอะจะเห็นพัฒนาการ ID lakoi นะครับ กับคลิปที่ล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ ID เทพแล้วนะ ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลงดันเหล่านี้ที่มันเป็นดันเก็บ ก็ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีของอัพเลื่อนขั้นอาวุธนะครับ พวกนี้นะ ดันหนึ่งเนี่ยมันจะมี 3 แบบ มันจะเวียนไปแล้วแต่วันนะครับ แบบจันทร์อังคารพุธชุดหนึ่งพฤหัสศุกร์เสาร์ชุดหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์เลือกได้ใช่ไหม ไอ้ดันพรสวรรค์เนี่ยเหมือนกันเลย ดันพรสวรรค์เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเริ่มกันเลย แต่ว่า
しっかり働いて真面目に生きる。
ไหนๆไหนๆแล้ว Albedo กำลังมา
とはそういうところでしょ。
challenge ในคลิปนี้คือทุกดันผมจะใส่ Albedo ไปกับตัว 4 ดาว เราจะไม่ใช้ตัว 5 ดาว เราจะไม่ใช้อาวุธ 5 ดาวด้วย เราจะใช้ตัว 4 ดาวกับอาวุธ 4 ดาวและ1 Albedo ในทุกดันนะครับ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยนะ โอเค มาที่ดันแรกนะครับ มาที่ดันอาวุธของเมืองมอนสเตดกันก่อน คือแต่ละเมืองเนี่ยจะมีดันอาวุธ 1 ดัน ดันพรสวรรค์1ดันนะ ดันอาวุธเมืองมอนสเตดก็จะอยู่ตรงนี้ สำหรับดันนี้เนี่ยก็ข้อควรรู้คือมอนข้างในเป็นมอนธาตุน้ำจะมีสลามน้ำกับ Abyss Mage น้ำเพราะฉะนั้นนะเรามาจัดตี้กัน ธาตุที่ทำลายเกราะน้ำได้เร็วที่สุดคือธาตุน้ำแข็งนะครับ ไม่ใช่สายฟ้านะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอ่ะผมใช้ Albedo ยืนหนึ่ง Albedo ยืนหนึ่งทุกตี้
一緒に探索しよう。
แล้วก็ดันนี้เนี่ยเราจะใส่โรซาเลียลงไปเป็นตัวน้ำแข็ง แล้วก็เอาฟิชเชอร์ไปเติม damage
私の降臨を
แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น
崇高なり。
ชงหยุนหรือเดียวหน้าดีอ่ะเดียวหน้าแล้วกันถือว่าอ่ะไหนๆแล้วเราตี้หนึ่งควรมีตัวโล่หนึ่งตัว อ่ะสำหรับ ดันก็ประมาณนี้นะ ทุกตัวเนี่ยน่าจะใส่อาวุธ4ดาวอยู่แล้ว โอเคอันนี้4ดาว4ดาว อ่ะทุกตัวใส่อาวุธ4ดาวอยู่แล้ว มี Albedo ที่เป็นดาบ3ดาวนะครับ Albedo ผมคือเป็นดาบ3ดาวนะ อ่ะ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนเริ่มต้นดันเนี่ยต้องให้เราวิ่งไกลขนาดนี้นะครับ <laughs> อ่ะโอเค ก็ ข้อควรระวังมากๆของดันนี้คือเวลาเรากด skill อะ cooldown มันจะนานขึ้นนะอย่างเนี้ยสังเกตโล่เนี่ย cooldown 30 กว่าวินะครับถ้าไม่ได้รีเมื่อกี้นะ
断罪の名において。
อย่างฟิชเชลเนี่ยก็จะเห็น cooldown ต้องรอนกหมดก่อนโรสเลียเนี่ยก็ cooldown นานขึ้นนะครับ
疑似用か。
Albedo เนี่ย cooldown คือ Albedo เนี่ยมันดีตรงที่ว่า cooldown มันน้อยมากอยู่แล้วพอโดนเพิ่ม cooldown ไปเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ แต่อย่างฟิชเชลเนี่ยจะเห็นว่า cooldown 40 กว่าวินะ cooldown นานเป็นบ้าเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ตีธรรมดาไปก็ได้ซึ่ง Albedo เนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะเนี่ย Albedo เติม damage เปี้ยเปี้ยเปี้ยอยู่เนี่ย ก็เล่น Albedo เป็นหลักไปก็ได้นะ <laughs> นี่อันนี้เป็นการประหยัด skill ประมาณนี้ อ่ะแล้วพอ slime ตายหมดจะมีไอ Abyss Mage มาเราก็ทำลายโล่มันตามปกตินะครับ ผมก็จะกด burst ไปเลยนะ
許さない。
เราล่ออีกตัวหนึ่งมา เราล่ออีกตัวหนึ่งมาแล้ว
眠るのよ。
พยายาม burst ให้โดน
創世の術。
เอาแต่มันโดนตัวเดียวเว้ย
影のカラスが
ค่อยๆไป
優也を求めている。
คือสังเกตว่า Albedo เนี่ยทำอะไรไอพ่อมดเนี่ยตอนมันมีโล่อยู่อะ Albedo ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ <laughs> เป็นข้อควรระวังแต่ถ้าโล่มันแตกแล้วเนี่ยก็ชิล
冥王牽制。
ไม่
疑似用か。
โอเคก็เป็นอันจบประมาณนี้นะก็ถ้าเอาตัวละครมาถูกท่าเนี่ยไอ้ดันพวกนี้ไม่ได้ยากหรอกดันอาวุธกับดันพรสวรรค์เนี่ยง่ายกว่าดัน artifact อีกนะครับ แค่บางดันมันจะน่ารำคาญหน่อยอย่างเช่นดันถัดไป โอเคสำหรับดันนี้นะครับสำหรับ dungeon พรสวรรค์ของโซนมอนสเตอร์นะครับจะเป็นมอนน้ำแข็งหมดเลยนะมันจะเหมือนกับเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เป็นน้ำใช่ไหมอันนี้จะเป็นน้ำแข็งนะเพราะฉะนั้นเราต้องการตัวไฟนะครับตัวไฟที่เราจะใช้ในดันนี้ก็คือ เหยียนเฟยตัวนี้นะ เดี๋ยวหาสมุดใส่กันนะสมุด4ดาว แล้วเดี๋ยวเราจะเอา artifact ที่เป็นเซตไฟ เซต Crimson เนี่ยมาใส่ให้นะครับ ก็มาโยก artifact สดๆเลยแล้วกัน ตื้อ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 โยกมา ใส่มา โอเคเราได้เหยียนเฟยละ crit damage นิดนึง
よいしょっと。
แล้วก็เซียงหลิง
うん。
เบนเน็ตแล้วก็ Albedo ดันนี้เนี่ยเทคนิคก็คือเอาตัวไฟลงไปทั้ง ID นะ ID มีตัวไฟกี่ตัวเอาลงไปให้หมดเลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าแบบดีลุกโยมิยะเหยียนเฟยไม่เอานะเอาตัวไฟที่มันแบบไฟนอกสนามหน่อยแบบเซียงหลิงเนี่ยดีมากเลย
食材は全部持ったよ。
เบนเน็ตเนี่ยดีมาก เบนเน็ตโอเค แล้วก็
本当に俺を呼んだのか？
เราจะเอาเหยียนเฟยเวล49ลงไปอ่ะ
代金はまた別料金だ。
ทีนี้ดันเนี่ยมันเป็นดันน้ำแข็งปัญหาคือ stamina เราจะลดเราจะถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ยเพลินๆเนี่ยคือ stamina จะหมดเร็วมากเพราะฉะนั้นการที่มันมีตัวโล่นิดนึงอ่ะดันนี้สำคัญนะถ้ามีเดียวหน้าเอาเดียวหน้ามาด้วยนะเอาเดียวหน้ามาแทน Albedo นะ แต่ Albedo เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือไอดอกไม้ Albedo อ่ะมันจะทำปฏิกิริยาสร้างไอตัวผลึกได้ เอา Albedo วางก่อน เนี่ยผลึกเห็นปะแล้วเราเก็บผลึกเนี่ยก็เหมือนเรามีโล่นะครับอย่างเงี้ยก็เหมือนเรามีโล่แล้ว
燃えろ。
แต่ว่าถ้าเกิดมอนไม่โดน damage มันจะไม่มีผลึกออกมาเพิ่มนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยต้องทำ
いや、
damage ด้วย
そこだ。トンよ。
โอเค
行くぞ。は短所鉄拳。トンほれ。
ก็วิ่งเก็บผลึกไปด้วยระเบิดมอนไปด้วยเนี่ยถ้าเอาตัว
よ、燃えよ。
damage ไฟมามันก็จะง่ายขึ้น
燃えろ。みんなは俺が守る。
โอเคเนี่ย
話が通じないなら叩くまででしょう。
酒。
は
โอเค
くらえ。トン。
โอเค2ตัวสุดท้าย
下がれ。や、よ。は。や、と。
疑似用か。燃えろ。
熱々でしょ。
ว้าย เก็บโล่เก็บโล่
それ、かけっこしましょう。
เบนเน็ตเนี่ยเป็นตัวที่ตีโล่น้ำแข็งดีมากเลยไอ้
傷なんて痛まない。
skill E Q มันอะตีปั๊บเดียวมอนล้มเลย
よ、ほれ。炎食いの刑。燃えよ。急ごう。は、そこだ。
โอเคก็นี่แหละสำหรับดันที่2ของคลิปนี้นะเป็นพรสวรรค์ของมอนสเตดนะครับ เดี๋ยวไปลุยอันที่3ต่อ ทีนี้อันที่3คืออันนี้เป็นดันพรสวรรค์ ทีนี้อันที่3คืออันนี้นะครับไทชัน mission เนี่ยเป็นดันพรสวรรค์ของลีเว่นะครับ ก็ดันนี้เนี่ยมอนข้างในเนี่ยมันจะเป็นมอนที่ต้านไฟเพราะฉะนั้นตัวที่เคลียร์ดันนี้ได้ดีคือตัวน้ำกับสายฟ้านะครับจริงๆมันดูนี้ก็ได้นะดูแนะนำตรงนี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวดันนี้เนี่ยเอาเปิดโถเวล 70แล้วก็ซิงชิว
出発しようか。雨だれ石をもうがつ。
แล้วก็ฟิชเชอร์เวล
私の後輪を
ตี้เนี่ยเป็นตี้ที่ผมชอบมากเวลาเล่นกับ Albedo เป็นตี้แบบ ตี้ auto ฟิชเชอร์กับ Albedo เนี่ยเป็น combo ที่ดีมากเลยผมโคตรชอบเลยแบบปล่อยนกแล้วก็ปล่อยหินแล้วก็ยืนดูอะไรเงี้ยนะแต่นี่เรามีซิงชิวเสริมด้วยกับเปิดโถเสริมด้วย โอเคก็เหมือนเดิมมาถึง Albedo วางดอกไม้ แล้วก็ฟิชเชอร์ปล่อยนกแล้วก็ซิงชิวเตะสักทีเนี่ยแค่นี้ก็จะตายทั้งคู่แล้วนะ แล้วก็ให้นกยิงเปี้ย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 ไปเนี่ย เรียบร้อยตายไปตัวแล้วทีเนี้ยไอมอนชุดที่2นี่แหละที่เป็นมอนที่มันต้านไฟ เราก็จะกด burst กด burst
夜の権限。
อ่ะ burst นี่ด้วยอ่ะ แล้วก็ฟันแหลกฟันแหลกติดเปียะติดเปียะติดช็อตติดช็อตติดน้ำ ก็ประมาณนี้นะผมว่าตี้4ดาวตี้เนี่ยบวก Albedo ตี้เนี่ย เก่งมากเก่งมากเป็นตี้หนึ่งในตี้ที่เก่งที่สุดเพราะว่า damage มัน fill กันเยอะมากนะแต่มันไม่มีตัว heal นะมีซิงชิว heal ได้นิดนึง แล้วก็อาศัยเก็บโล่ผลึกเก็บผลึกจาก Albedo เอาคือเวลาเล่นตี้แบบนี้มันแปะธาตุมอนตลอดเพราะฉะนั้นไอ้ดอกไม้ Albedo มันจะเปี้ยเปี้ยเปี้ยแล้ววิ่งวนไปวนมาก็จะได้โล่เองครับ ก็จะค่อนข้างง่าย Albedo มันดีตรงนี้แหละคืออันเนี้ยจะได้เห็นภาพด้วยสำหรับคนที่คิดว่าจะเปิด Albedo ดีหรือเปล่านะคือมันเล่นตัวมันเล่นง่ายอะตัวเล่นง่ายแค่อย่าเผลอไปขึ้นดอกไม้แล้วกัน <laughs> อย่าเผลอขึ้นลิฟต์ระหว่าง fight แล้วกัน กับอย่าวางดอกไม้ให้มอนตีอะแต่อย่างถ้าเคลียร์ดันพวกเนี้ยส่วนใหญ่มอนมันไม่ตีดอกไม้เราแตกหรอกถ้าดันเล็กๆอะนะ ยกเว้นไปตีบอสอะอย่างไอ้บอสนักดาบตัวใหญ่ๆอะโอ้โหวางแป๊บเดียวดอกไม้แตกตลอด ทีนี้ต่อไปดันนี้ดันของอาวุธมันจะเป็นมอนธาตุสายฟ้าสลามสายฟ้า เพราะฉะนั้นเราก็เอาธาตุอื่นลงไปเอาเซียงหลิงลงไปกับเบนเน็ตก็ได้
槍に磨きをかけるよ。
แล้วก็ซิงชิวอ่ะอย่างนี้ก็ได้
絶対に足は引っ張らない。できる限り。
จริงตี้นี่ขี้โกงนะเนี่ยเซียงหลิงซิงชิวเบนเน็ตเนี่ย Albedo เนี่ยขี้โกงนะเนี่ยจริงต้องแบนมันเนี่ย คือ3ตัวเนี้ยมันใส่ตัวไหนก็ได้เป็นตัวที่4ถูกป่ะใส่ซูโคสก็ได้ใส่คาซึฮะก็ได้ใส่ชงหยุนก็ได้และแน่นอนใส่ Albedo ก็ได้นะ Albedo ก็เป็นตัวที่แบบมันก็ลงหมดอะเป็นตัวลงหมดเหมือนกัน อ่ะแปะ
創世の
แปะอ่ะผมเก็บเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมเก็บไอ
料理の時間だよ。
้คริสตัลลิสไอ้ลูกแก้วไฟผลึกไฟเมื่อกี้ Albedo ผมใส่เซต4ดินอยู่ทำให้ธาตุไฟแรงขึ้นด้วยนะ
疑似用。
เมื่อกี้ไม่ได้ buff เบนเน็ตด้วยนะ <laughs> ลืมกดเบนเน็ตก่อน ให้เซียงหลิงโชว์ เซียงหลิงเก็บเกือบหมดแล้วเนี่ย เบนเน็ตมาต่อหน่อย
みんなは俺が守る。
วางดอกไม้ใหม่อ่ะแล้วเตะโอ้โหเนี่ยเตะเนี่ยของจริงผมบอกเลย
創世の
この件はわかるかい？
เตะ <laughs> แปะแปะเรียบร้อย ใครอย่าประมาท skill E ซิงชิวด้วยโอ้โหผมแม่งเล่นเตะ
動くべきだ。
แตกหมดอ่ะโอเคก็เป็นอันจบอันนี้ อ่ะใกล้จบคลิปละเราผ่านไปแล้ว4ดัน เหลืออีก2ดันเอง แต่ดันอินาซุมะนี่แหละคือแม่งจะยากกว่าดันไอ้2เมืองแรกอ่ะ เราเอาจากง่ายก่อนแล้วกันอันนี้จะง่ายกว่าอันนี้เป็นดันอาวุธนะครับ อ่ะมาพบกับดันอาวุธเมืองอินาซุมะถ้าอยากจะอัพอาวุธใหม่ๆแล้วก็มาฟาร์มดันนี้อย่างแน่นอน โอเคสำหรับธาตุที่แนะนำเนี่ยมันจะแนะนำธาตุหินนะ เพราะว่ามันจะให้ buff กับไอ เวลามีโล่อะมันจะได้ buff แล้วก็ อย่าเอามอนธาตุสายฟ้าลงไปแค่นั้นแหละดันเนี้ย เพราะว่ามันจะมีสลามสายฟ้าด้วย เราก็เอา เดียวหน้าลงไปแล้วกัน เดียวหน้าจะได้มีโล่
やっぱり私がいなきゃダメだね。
อันนี้เล่นตีนี้ก็ได้ คือจริงเบนเน็ตน่าจะเก่งกว่าแต่ว่าแค่อยากเปลี่ยนอารมณ์เฉย ก็ เดี๋ยวรอบนี้จะลองไม่กด burst เซียงหลิงดูให้ Albedo แบก โอเคอ่ะเหมือนเดิมนะ
捕まえたにゃ。
สังเกตว่าดอกไม้มันกว้างอยู่นะดอกไม้มันครอบคลุมไปถึงตัวข้างหลังด้วยนะเห็นปะแต่เราแค่แบบ
反省しなさいよ。
เราแค่อย่าเดินออกดอกไม้แล้วกันเนี่ย
雨描きがたし、この件はわかるかい？
เมื่อกี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากกับผมคือเผล
動くべきだ。
อขึ้นดอกไม้แล้วนี่ครับ burst Albedo เนี่ยถ้ามีศัตรูเยอะเนี่ยมันจะเปียะเยอะขึ้นด้วยป๊อปเปียะป๊อปเปียะป๊อปเปียะไปหมดเลย
熱々でしょ。
โอเค
高所決
ก็ประมาณนี้แหละสังเกตว่าดอกไม้มันเติม damage แบบทั่วถึงมากเลย damage ไปอยู่ตรงไหนมันไปเปรี้ยตรงนั้น Albedo ผมเปียะประมาณหมื่นนิดๆเองนะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แล้วก็ wave นี้ก็ไม่ยากมันเป็นแบบ3ตัวเนี่ย
ディオナの特製ドリンクにゃ。
形は静止。
料理の時間だよ。話が通じないなら
โอ้ยเผลอกดเอาไม่ทันละ
叩くまででしょう。
โอ้โหโหดละอย่างนี้
それ。
หมด โอเคก็ประมาณนี้นะครับด้านนี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะมีแค่มอนตัวเล็กๆมีสลามแล้วก็ไอ้3ตัวสุดท้ายนี่ก็เป็น อะไรที่ไม่ได้ต้านทานอะไรเลยนะครับทีนี้ดันต่อไปเนี่ยผมคิดว่ายากที่สุดในบรรดา ดันแนวนี้คือดันพรสวรรค์อินาซุมะ ดันนี้เนี่ยมันจะมี buff ธาตุสายฟ้านิดหน่อยแต่ว่ามอนมันไม่ได้ต้านสายฟ้ามอนไม่ได้ต้านธาตุอะไรเลยมอนเป็นตัวซามูไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาสายฟ้าไปทั้งตี้ก็ได้เอามอนธาตุอื่นไปด้วยก็ได้ไอ้อย่างดันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาจริงหน่อย
皇女の名のもとに。
เราจะเล่นตี้นี้ เราจะเล่น combo มั่วธาตุ มั่วธาตุ ทีเนี้ยพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีซามูไรเวลเยอะๆออกมา2ตัว เนี่ยไอ้ซามูไรเวล88เนี่ย เราเล็งส่งนี้ก่อนก็ได้หรือเราไปเก็บไอ้พวก
かけっこしましょう。
เนี้ย ไอ้มนุษย์เนี่ยถ้าปล่อยไว้เนี่ยบางทีมันโยนระเบิดเติมธาตุอะไรเข้ามาไม่รู้มันทำให้ตัวละครเรากระเด็นกระดอนได้เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นปะมันโยนธาตุน้ำแข็งใส่เราเห็นปะ ก็อาจจะล่อๆมาอย่างนี้แล้วก็ เริ่มเปิด skill
歌よ錦とな。
เปิด skill
この件はわかるかい？
อุ้ยเห็นไหมมันคือถ้ากดธาตุน้ำมันจะแข็งเมื่อกี้ โอเคโอเคเริ่มได้ที่ละเริ่มได้ที่ละเริ่มเยอะละโอเค เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ แต่สังเกตว่ามันอื่นนะมันอื่นนะเห็นป่ะไอ้ซามูไรมันยังอยู่นะเนี่ย กด skill ไปชุดหนึ่งแล้วมันยังไม่ตายเนี่ยแต่ผมกำลังเลี้ยงเลือดมันก่อนเพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ย
この件はわかるかい？雨描きがたし。
ถ้าไม่อยากยุ่งยากอ่ะต้องฆ่ามันพร้อมกัน <laughs> ต้องฆ่ามันพร้อมกันเอาให้มันตายพร้อมกันไม่งั้นมันเด้งเลือดอีกตัวหนึ่ง
冥王形成。
อย่างเงี้ยตายพร้อมกันอย่างเงี้ยผ่าน เห็นไหม ถ้าฆ่าหนึ่งตัวก่อนโดยไม่ฆ่าอีกตัวนึงอีกตัวหนึ่งมันจะฮิวมาประมาณครึ่งหลอดอ่ะแล้วก็แบบน่ารำคาญมาก
影のカラスが
แล้วพอซามูไรตายที่เหลือก็จะง่ายละ
優雅を。熱々でしょ。
ก็ไม่มีอะไรละ
ねえ。
พวกตัวที่เหลือมันจะอ่อนๆหน่อย
はあ、やっ。
創世の術。
โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับตัวละครตัวนี้นะ Albedo นะไปไหนได้หมดนะฮะไปไหนกับใครก็ได้หมดเลยนะเป็นแบบฉายาแบบ เจ้าตัวมั่วตี้นะฮะ ลงไปตรงไหนก็ได้นะไม่มีปัญหานะมันเหมือนตัวเปิดโล่ให้ด้วยแบบนิดนึงอ่ะถ้าเราแบบขยันวิ่งเก็บหน่อยอะไรเงี้ย เคลียร์คอนเทนต์ได้ดีนะคอนเทนต์ต้นเกมกลางเกมเนี่ยเคลียร์ได้ดีมากไอ้พวกดัน artifact ดันอาวุธดันพรสวรรค์เนี่ยได้ Albedo มันอ่ะช่วยเคลียร์ได้หมดเลยนะ แล้วก็ อาวุธเนี่ยก็ปั้นง่ายดาบ3ดาวทุกคนมียัดไปหรือเดี๋ยว patch หน้ามีอีเวนต์มีดาบประจำตัวอีก artifact ก็ไม่จำเป็นต้องครบ4ก็ได้ artifact 2ก็ได้อะไรเงี้ย artifact ก็ชิลมากเพราะเราแค่แบบเอาจริงนะมัน defense เซตไหนก็ได้อะแล้วใน patch หน้ามีเซตแบบเซตประจำตัวให้ด้วยก็น่าจะยิ่งดีขึ้นอีก ทีนี้แล้ว Albedo มีปัญหากับคอนเทนต์แบบไหนผมคิดว่า Albedo เนี่ยจะมีปัญหากับ Abyss ที่แบบมอนตัวใหญ่ๆบอสแบบมาคุเกงคิอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะวางดอกไม้แป๊บๆแม่งหายแบบบอสมันปาดทีวางตรงไหนก็หายหมดอะดอกไม้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเอามันนั่งออกมาวางใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยบางทีก็น่ารำคาญเหมือนกันและ Albedo เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเพื่อนตายหรือถ้าเกิดแบบ <laughs> ถ้าเกิดตัวอื่นแบบมันมีปัญหาจะเปลี่ยน Albedo ออกมารับ damage อะถ้าใช้ดาบ3ดาวเนี่ยไม่ได้เพราะว่าดาบ3ดาวเลือดลดและ crit rate หาย ก็ต้องใช้ตัวอื่นแต่ว่าปัญหานี้จะหายไปใน patch หน้าถ้าเกิดอาวุธ4ดาวมันดีกว่าดาบเนี่ยนะปัญหานี้ก็หายไปคือ Albedo เลือดลดก็จะไม่ใช่ปัญหาละ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนตัวละครนี้น้อยมากนะอ๋อมีถ้าเกิด Abyss มีพวกมอนที่มันต้องแบบใช้ธาตุอะอย่างเช่นบอสที่เป็นบอสลูกบาก เป็นบอสลูกบากแล้วก็เป็นพวก Abyss Mage กับ Abyss Herald Abyss Herald คือตัวนักเวทที่มันตัวใหญ่ๆโล่แน่นๆอ่ะสีไอ้ธาตุน้ำกับสายฟ้าถ้างั้น Albedo ไม่ช่วยอะไรเลยนะ Albedo แบบอ่อนเลยนะ ก็แล้วแต่ประเภทคอนเทนต์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตัว5ดาวตัวเนี้ย มีไว้ไม่เสียหลายนะผมใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็มันก็ถูกด้วยอ่ะคือดาวศูนย์อ่ะไม่ต้องมีอ่ะกลุ่มดาวมันแทบไม่มีอะไรเลย Albedo เป็นตัวที่กลุ่มดาวแบบ อะไรอ่ะกลุ่มดาวไม่ได้มาขายของเลยอ่ะอย่างเงี้ยแค่เพิ่ม energy อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกับ damage แรงขึ้นหน่อย แต่นี่ก็คือ damage แรงขึ้นนะ damage burst มั้งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิด damage burst จะแรงขึ้นตาม def ไอ damage ของอันเนี้ย อ๋อแล้วอัพ talent ก็ง่ายด้วยอะกลุ่มดาวก็อย่างที่บอกไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว ก็ ไม่ต้องมีใช่ไหมแล้ว talent ก็อัพง่ายด้วยดู talent ตัวผมดิ192คือเราอัพแค่ skill เดียวเงี้ยประหยัดมาก burst ผมก็ไม่อัพขี้เกียจเพราะมันสเกลตาม attack อยู่แล้วคือไม่ ได้คาดหวังกับ burst อยู่แล้ว ผมก็เลยอัพแค่อันนี้ <laughs> ดูง่ายไหมเออตัวนี้แบบง่ายๆนะง่ายๆก็อะไรมี def ก็ยัดไป โอเคก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะได้สาระหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจจริงๆผมรู้เอาจริงนะผมรู้สึกว่าดันอาวุธพวกเนี้ยมันก็ถ้าเกิดเราอัพตัวละครมาโอเคเนี่ยก็น่าจะเคลียร์ได้อยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ยังเคลียร์ไม่คล่องเนี่ยก็หวังว่านะหวังว่าจะมีประโยชน์ในการแบบจัดทีมลงดันพวกนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย ขึ้นลิฟต์โชว์สิไอ้ยะ